นี่ มะนาวดกดก ดกมากเลยค่ะ นี่เป็นก้อนเลยเห็นไหมแต่ลูกยังไม่โต ดกจริงๆ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมต้นนี้ดกมาก มะนาวแป้น น้ำเยอะนะเนี่ย น้ำเยอะมาก <laughs> หลังนกมาอาศัยอยู่ ต้องทำกินทุกอย่างเนาะ อยู่ต่างจังหวัดแล้ว นี่ก็ใช่เนี่ยก็ต้นมะนาวเหมือนกัน แต่ติดลูกไม่ดกเท่าไหร่ ต้นติดกันน่ะถึงจะดกแท้ นี่ อันนี้คือ กล้วย ดงกล้วย <laughs> ถ้ามีต้นสองต้นนะจะไม่เรียกว่าดงกล้วย นี่มีหลายต้นเนาะ เป็นบึงเลย เป็นบึงเลย นี่อะไรก็ไม่เท่ามะนาวเนี่ยดกจริงๆมะนาวแป้นด้วย แต่ไม่ใช่พันธุ์เกษตรหรอก พันธุ์เกษตรจะลูกใหญ่ ใหญ่กว่านี้ อันนี้พันธุ์ปกติบ้าง พันธุ์ปกติ มะนาวแป้น ตามพื้นบ้านเราไร้เม็ด น้ำเยอะ แต่ถ้าพันธุ์เกษตรน่ะจะผิวอีกอย่างหนึ่ง นี่ต้นไม่โต รู้สึกจะประมาณ2 ปีนี่แหละ นี่ชอบใจเลยเป็นก้อนเลย ดกเองนะไม่มี การว่า ฉีดหยุกฉีดยาอะไรเลยไม่มีหรอก ติดลูกดกเอง ยาเพิ่มผลอะไรก็ไม่ได้มีฉีด